จะบอกว่าเย่เย่เย่ คุณชายบอกว่า10เต็ม10เอาไปเลย บอกดีมากๆวันละ <laughs> ดีใจมากๆเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้จะมาลองทำ Falafel กันค่ะ ค่ะนี่เป็นถั่วลูกไก่เนาะ แล้วก็ จะแช่น้ำไว้ค่ะ อันนี้ที่เป็นถั่วลูกไก่ที่เราแช่น้ำทิ้งไว้เนาะ ค่ะ ก็จะได้เม็ดพองๆประมาณนี้ค่ะ ค่ะเราเทใส่อ่างผสมพักไว้เนาะ ค่ะ อันนี้เป็นผักสองอย่างที่เราจะใส่เนาะ อันนี้เป็นผักชี อันนี้เป็นบักดูนิส อันนี้มันคล้ายกันเนาะ มันเรียกไม่ถูกอะภาษาอังกฤษเรียกอะไรไม่รู้ นี่เป็นต้นคล้ายๆผักชี อันนี้ผักชี ซ้ายมือคือผักชี ขวามือคือบักโดนิส ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่สองอย่างนี้เนาะ ค่ะ เราก็จะหั่นรวมกันไปเลย หั่นพอหยาบๆค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นอีกทีหนึ่ง ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมค่ะ แล้วก็หอม ค่ะ เราก็คนพอให้แบบผสมกันอะไรอย่างนี้ จากนั้นเราก็เอาไปปั่นค่ะ ค่ะ เราก็จะปั่นพอหยาบๆเนาะ ไม่ต้องละเอียดมาก ค่ะ ก็ประมาณนี้เนาะที่เราต้องการ ค่ะ แล้วเราก็จะปั่นทั้งหมดนี่ที่เราเตรียมไว้เนาะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะไปปรุงรสกันค่ะ นี่ ค่ะ เราจะใส่เบกกิ้งพาวเดอร์ เบกกิ้งโซดาเนาะ นิดนึง นิดเดียวค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ผงยี่หร่าค่ะ แล้วก็ใส่ผง ลูกผักชีค่ะ จากนั้นตามด้วยเกลือค่ะ เกลือก็ประมาณ1ช้อนชาประมาณนะโดยประมาณค่ะ ตอนนี้เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เครื่องปรุงอะ เครื่องปรุงรสอะไรนี่ก็กะกะเอาเนาะ เพราะว่า กะจากของที่เราทำอะค่ะ ถ้าใส่เยอะก็เดี๋ยวจะเค็มไปอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้เราก็จะ ผสมให้เข้ากันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปั้นเป็นก้อน ค่ะ อันนี้เป็น ถ้วยสำหรับน้ำจิ้มหรืออะไรเนี่ยนะคะ เป็นเล็กๆเราก็ตัดเอาเนาะ เราจะลองว่า เราจะใส่ลงไปในนี้ เต็มๆแบบนี้ แล้วเราก็จะเอาลงทอด แต่ต้องดูก่อนว่ากระเทาะออกมาได้ไหม ก็ลำบากอยู่ ค่ะ นี่ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปทอดเนาะ เราทำเป็นบุ๋มๆตรงกลางหน่อย นี่ นี่ โอเค ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปทอดดูเนาะ ค่ะ ลองทอดเนาะ ชิ้นแรกของเรา บิสมิลลาห์ <laughs> โอเค น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็โอเคค่ะ อันนี้เราจะทอดไฟเบาๆก่อนเลยเนาะ อุ้ย ถ้าไม่ทันใจก็ปั้นค่ะ ปั้นแหละ ปั้นเหมือนปั้น ทอดมันอะ ง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่าด้วยว่างั้น เนี่ย ค่ะ เนี่ย ปั้นเร็วกว่า ปั้นเป็นกลมๆก่อนเนาะ แล้วก็เจาะ แบะๆ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ กับการทำ Falafel ค่ะ ฟาลาเฟลครั้งแรกของเรา กับถั่ว chickpea กับถั่วลูกไก่ วิธีการทำก็ไม่ได้ง่าย วิธีการทำก็ไม่ได้ยากค่ะ ทุกอย่างคือโอเค แต่ว่าตอนปั้นอ่ะจะยาก ทำไม่เหมือน ต้นฉบับ <laughs> โอเค เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ ตอนสุกแล้วจะเป็นไงไม่รู้ เทส รสชาติจะเป็นไงก็ไม่รู้แหละ มาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปให้คุณชายชิมสักหนึ่งชิ้นก่อน เดี๋ยวจะมาบอก feedback ว่าได้เท่าไหร่เต็ม10 จะบอกว่าเย่เย่เย่ คุณชายบอกว่า10เต็ม10เอาไปเลย บอกดีมากๆวันละ <laughs> ดีใจมากๆเลย นี่ Falafel ของเรา วิดีใจอ่ะ คือดีใจ สามีบอกเอาไปเลย10เต็ม10โอ้ยครั้งแรกเลยอ่ะ ดีใจมากๆ ปกติก็ 9.5 8.5 8 อะไรอย่างนี้ โอ้ยดีใจดีใจ ดีใจกับการที่ทำออกมาครั้งแรกแล้วทำสำเร็จ อยู่ตั้งนานนะ อยู่ UAE อยู่ดูไบตั้งนานเลยไม่เคยทำเลยเนี่ย ครั้งแรกเลย ปกติเราจะซื้อแบบ frozen มากิน เพราะเราเห็นว่าน่าจะยาก คิดว่าน่าจะยาก พอดีดูทีวีเนาะ สามีเขาดู เขาบอกว่าเออทำไมคุณไม่ลองทำอะไรเงี้ย ลองทำดูสิ สะอาดสดใหม่อะไรประมาณนี้ เราก็จะขอลองสักชิ้นเนาะว่าเป็นไง บิสมิลลาห์ ว้าว อร่อย อร่อยจริง อร่อยอ่ะ อร่อยจริง หอยกรี๊ดกรี๊ด10เต็ม10 10เต็ม10 อันนี้คุณชายเขาก็จะทำแบบนี้ อันนี้มันเป็น puff pastry อันนี้เป็นซูม เป็นกระเทียม กระเทียมอะไรไม่รู้ กระเทียม ค่ะ อันนี้ก็ใส่แตงกวาเนาะ แตงกวาสด แตงกวาดองอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ จากนั้นเราก็เพิ่ม tomato อันนี้เป็นสูตรใครสูตรใครนะ กินได้ยังไงที่เราทำกินได้เลย แล้วแต่เราอะไรอย่างนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะใส่ falafel ลงไปเนาะ ค่ะ ใส่ falafel ลงไปค่ะ เราก็ใส่ซอสลงไปเนาะ ซอสแล้วแต่เรา อุ้ย <laughs> อันนี้สามีชิมแล้วนี่บอกให้ 10 เต็ม 10 เนี่ย อันนี้เป็นซอสพริกเนาะ เดี๋ยวเราบิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ โอ้ย ไม่ออก ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ <laughs> ตอนที่บีบซอสแล้วลืมถ่ายอ่ะ โอเค ค่ะ ก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็เป็นแซนด์วิชจานหนึ่งได้สบายๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ مع السلامة บ๊ายบาย
มากๆ
เห็นเปล่า confirm อร่อยมากๆ